และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีกันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะแป๋วก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวดีๆ ภาพความน่าประทับใจ และเรื่อง unseen ที่เกิดขึ้นในงานประกาศผลรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award 2013 เอามาเล่าสู่กันฟังอีกสักวันหนึ่งนะคะ
ด้วยใจที่กอบเป็นกายพร้อมสู้ทน
เพราะงานนี้รวมพี่น้องเหล่าคนบันเทิงไว้เป็นกองทัพเลยค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยได้เห็นภาพประทับใจของคนในวงการเดียวกันเขาทักทายโอภาปราศัยกันอย่างมีไมตรีจิต ทั้งที่อยู่คนละค่ายคนละช่อง อย่างพระเอกนิสัยดีแห่งวิก3บอยปกรณ์ก็ควงสองนางเอกวิกหมอชิดน้องขวัญอุสามณีและปุ๊กลุกฝนทิพย์ให้เกียรติประกาศผลรางวัลพวกเขาคุยกันถูกคอตั้งแต่อยู่หลังเวทีนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสนุกสนานเลยค่ะ และเพราะงานนี้หนุ่มบอยเขารู้แค่ว่าต้องขึ้นมาประกาศรางวัล เมื่อตัวเองได้รับรางวัลนักแสดงชายแห่งปีเลยเซอร์ไพรส์จนมือไม้สั่น และโทรหาคุณแม่สุดที่รักทันทีที่ลงจากเวทีด้วยความตื่นเต้นดีใจค่ะ
ไม่เปิดได้เลย 9
ส่วนเปิ้ลนาคอนก็หอบลูกจูงภรรยามาร่วมงานด้วย อันนี้ก็ต้องชุลมุนไปกับเจ้าตัวเล็กออกัสและออก้าที่นอกจากจะไม่งองแงไม่เขินกล้องแล้ว ก็ยังเดินซอกแซกทักทายคนนั้นคนนี้อย่างน่าเอ็นดูค่ะ เช่นเดียวกับน้องภูอินทัศน์หนุ่มน้อยแก้มยุ้ยคนนี้ อันนี้น่ารักมากๆ เป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทุกคนเลย ด้านโบวี่อัธมากับบี้ KPN หลังจากที่มีข่าวรักขมก็มาเผชิญหน้ากันในงานนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งแม้จะไม่ยอมให้สัมภาษณ์คู่กันจนดูเหมือนมีพิรุธให้ต้องจับตาในความสัมพันธ์ แต่ด้านหลังเวทีเขาก็ยังมีความหวานกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนน้องโบลิ่งปริศนานางสาวไทยก็สวยทุกท่วงท่าทุกลีลาจริงๆค่ะ ขณะที่คุณก๊อฟธันวารินผู้กำกับหนังไม่ได้ขอให้มารักงานนี้จัดเต็มไม่แพ้นางเอกอย่างพี่ต่ายเพ็ญพักเลยค่ะ และงานนี้บอสสุดหล่อตุ้ยธีรพัฒน์ก็ไม่พลาดนำทัพดีเจคลื่นซีดมาให้เกียรติร่วมงานอย่างอบอุ่น ด้านหนุ่มเนมเกสโนวาเมื่อเห็นเบนชลาทิศ cover เพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ของตัวเอง ซึ่งเข้าชิงในสาขาเพลงแห่งปี ก็อดร้องตามไม่ได้ และยิ่งเมื่อได้รับรางวัลก็เซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่ แต่หนุ่มๆก็แอบกระซิบว่าที่ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ก็เห็นจะเป็นตรงที่ได้ถ่ายรูปกับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสมเจ้าของรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมค่ะ และนี่คือสีหน้าของทีมประชาสัมพันธ์ค่าย Exact Scenario ที่ลุ้นรางวัลขวัญใจมหาชนตัวโก่งไม่แพ้หนุ่มบี้กันและฮั่นที่เข้าชิงค่ะ และเมื่อบี้สุกฤษฎิ์ชนะใจแฟนคลับคว้ารางวัลขวัญใจมหาชนต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ก็ทำเอาคนเบื้องหลังกลุ่มนี้ถึงกับบอน้ำตาแตกด้วยความปลาบปลื้มยินดี กับความสำเร็จของซุปตานิสัยดีคนนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สละเวลาให้เกียรติมาร่วมงานประกาศผลรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award 2013 ในฐานะตัวแทนของทีมงาน Nine Entertain แต่ให้สัญญาค่ะว่าเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อเป็นสื่อกลางกับคนบันเทิงทุกค่ายทุกสังกัดอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ร่วมส่งเสริมความบันเทิงหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมโดย กลุ่มปตท ใหม่โคโรล่าอัลติส AJ DVD Home Theater
และใครที่อยาก